สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวบึงกาฬอีสานรีวิวนะครับผม ครับมื้อนี้ บ่าวบึงกาฬก็จะมารีวิวการนึ่งปลานะครับผม เป็นปลานิลเนาะพี่น้องครับผม อันนี้คือปลานิลมันตัวใหญ่ครับผม ผมก็ได้ทำการ แบ่งครึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งเฮากะ ส่วนหางเฮากะเอามานึ่งนะครับผม ส่วนหัวเฮาเอามาต้มครับผมซดน้ำนะครับผม อ่ะ กะบ่าวบึงกาฬก็ได้ทำการ เอือบปลานะครับผม ภาษากลางก็เรียกไอ้มักปลานะครับผม <coughs> เฮาก็มักใส่กับ รสดี ผงชูรสนะครับผม แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะครับผม แก้คาวนะครับผม กะผักที่ใส่หนึ่งก็เป็นผักกาดขาวนะครับผม เอาวางไว้ข้างล่างเด้อครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างบนกะ น้ำผักที่ว่าเฮานึ่งสุกแล้วมันจะราด น้ำนัวของปลาลงไปเนาะ ส่วนเห็ดกะ ไว้ข้างๆเนาะครับผม เห็ดขาวเห็ด นางฟ้าเห็ดหยังก็ได้ครับผม แล้วแต่เฮามักครับผม แต่ผมก็ใส่ขิงพร้อมนะครับผม ยัดใส่เข้าไป เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ ซึ่งที่ผมใส่ก็จะเป็นสอง สอง สองชั้นนะครับผม ถ้าเกิดเฮา เฮาเฮ็ดชั้นเดียวมันกะ น้ำมันร้อน ไอน้ำมันก็พุขึ้นเนาะครับผม พอโดนเนื้อปลาเฮากะ มันก็ล้าง ล้างน้ำนัวออกเบิดเนาะครับผม อ่ะ ตอนนี้เฮานึ่งครับผม ใส่เวลาในการนึ่งบ่นานครับผมปลาครับ ประมาณสิบห้านาทีนะครับผม กินกับตำบักถั่วเด้อครับผมพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็มารีวิวนึ่งปลาให้เบิ่งนะครับผม น่ากินขนาด อ่ะ ส่วนหัวมันผมต้มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อครับผม อ่ะ อันนี้ก็เป็น ส่วนหัวนะครับ ครึ่งหนึ่งเนาะ ที่ผมต้มไว้เนาะ ของปลานิลเนาะ อ่ะ ตอนนี้ผมกำลังจะ ใส่ผักชีนะครับผม เพิ่มความหอม ส่วนต้มผมกับปรุง ปรุงเฮ็ดน้ำซุปเรียบร้อยแล้วครับผม กะ ธรรมดาครับ กะใส่พวกข่าตะไคร้ อ่า มะเขือเทศ ผงชูรสรสดี ปรุงตามใจชอบเลยครับผม แล้วแต่คนมักรสจัดรสจ้าน อ่ะ ผมก็ใส่เห็ดลงไปพร้อมเนาะ ครับผมทำไม่ได้ทำเผ็ดเนาะครับผม เพราะว่า แฟนผมเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้เนาะ ประมาณนี้ ตอนนี้ผมเรียบร้อยแล้ว น้ำกำลังอุ่นผมก็จะใส่ผักชี ถ้าเราใส่เร็วเรากะ มันจะซ้ำเนาะครับผม เพราะว่ามันร้อนเนาะ อ่ะ แต่ว่าน้ำซุปผมนี่นัวขนาดไหนครับผม อร่อย อ่า อ่ะมาต่อด้วยนึ่งปลาเขานะครับผม กะอันเป็นที่การรีวิวเรียบร้อยเนาะ เขาก็เหลือแต่ถ้าให้มันสุกนะครับผม จังใดกะฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ของ บ่าวบึงกาฬอีสานรีวิวด้วยนะครับผมอ่ะ ตอนนี้เราปิดหม้อกันเนาะพี่น้องนะ ปิดหม้อลงไปฮึบ ประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวนึ่งปลานิลของผมครับ ไฟเอากับเฮ็ดไฟกลางๆนะพี่น้องครับผม โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะครับ